สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนสายชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ พบกับครูอุนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนต่อนะคะ ในหัวข้อเรื่องชนิดของอาหารและอาหารหลัก 5 หมู่ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ อาหารเป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นตัวของนักเรียนเอง สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะดำรงชีวิตอยู่ได้นักเรียนรับประทานอาหาร 1 วัน นักเรียนรับประทานอาหาร 3 มื้อ ในแต่ละวันนักเรียนได้รับพลังงานจากอาหารนี่แหละทำให้นักเรียนสามารถเดินมีชีวิตอยู่ได้นะคะ นอกจากนั้นอาหารยังทำให้นักเรียนมีการเจริญเติบโตนะคะ อาหารแบ่งออกเป็น 5 หมู่เรามาทบทวนกันนะคะ หมู่ที่ 1 นะคะ อาหารประเภทเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วชนิดต่างๆ หมู่ที่ 2 อาหารประเภทข้าว แป้ง เผือกมัน และน้ำตาล หมู่ที่ 3 อาหารประเภทผักชนิดต่างๆนะคะ หมู่ที่ 4 อาหารประเภทผลไม้ต่างๆ และหมู่สุดท้ายคือหมู่ที่ 5 อาหารประเภทไขมันจากสัตว์และพืชนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหา เหมือนเดิมจากครั้งที่แล้ว แต่ครั้งนี้กิจกรรมของครูที่จะให้ทำก็คือให้นักเรียนบอกชื่ออาหารที่นักเรียนรับประทานใน 1 วัน เริ่มตั้งแต่นักเรียนตื่นนอนเลยค่ะ จนถึงก่อนเข้านอน นักเรียนเขียนชื่อรายการอาหารที่นักเรียนรับประทาน จากนั้นให้นักเรียนมาจัดจำแนกว่าอาหารแต่ละ รายการที่นักเรียนรับประทานเนี่ยประกอบด้วยอาหารหลักหมู่ใดบ้าง นี่เป็นตัวอย่างของครูนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ครูติ๊กว่ามีประกอบด้วยหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 5 นะคะ จริงหรือเปล่าเราไปดูกันนะคะ นี่ก็คืออาหาร มื้อแรกของครูก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดูนะคะ หมู่ที่ 1 ของครูก็ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อหมูก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยคั่วนะคะ หมู่ที่ 2 นะคะ แป้งก็คือเส้นใหญ่นี่เลยค่ะ มีน้ำตาลด้วยนะคะ ที่เราใช้เป็นปรุงรสนะคะ หมู่ที่ 3 ผักต่างๆที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ ถั่วงอก ผักชี กระเทียม นะคะ หมู่ที่ 4 นี้ แอดไม่มีนะคะ หมู่ที่ 5 ไขมันจากสัตว์และไขมันจากพืชนะคะ ไขมันจากสัตว์ก็คือเนี่ยจากมันหมู จากส่วนของไส้ที่นักเรียนเห็นมันตรงนี้นะคะ แล้วก็ไขมันจากพืชก็จากน้ำมันที่นักเรียนเจียวกระเทียมนะคะ นี่ก็ครูก็ติ๊กลงมา แสดงว่าครูขาดหมู่ที่ 4 ไปถูกไหมคะ แต่ใน 1 วันนักเรียนรับประทานอะไรไม่รู้เยอะแยะ นะคะ นักเรียนกรอกลงมาให้หมดนะคะ แล้วก็บันทึกลงในตารางแบบนี้เลยนะคะ ตอบคำถาม พร้อมตอบคำถาม 1 ข้อ นั่นก็คือนักเรียนรับประทานอาหารครบ 5 หมู่หรือไม่วันนี้ ถ้าไม่ครบขาดอาหารหมู่ใด และอาหารหมู่นั้นได้แก่อะไร นะคะทำใส่ในสมุดหรือกระดาษนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มป.3 ครูขอย้ำเรื่องการทำงานให้นักเรียนทำให้ครบถ้วนนะคะ บันทึกตารางแล้วก็อย่าลืมตอบคำถาม ถ่ายรูปส่งนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจง นะคะ ครึ่งบรรทัดก็ได้เต็มบรรทัดก็ได้ แต่ให้บรรจงก็คือให้สวยงามเป็นระเบียบ ตรวจสอบความถูกต้องแล้วค่อยถ่ายรูปส่งเข้า ไลน์กลุ่มนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ ทยอยส่งงานกันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ